ใจมารอรับปุ๋ยแต่ถ้าท่านไม่อยู่ก็หมดสิทธิ์ครับ ที บี เอส นะครับมาถ่ายทางสกู๊ปครับอ้าวพี่น้องเราจะลุ้นหมูแล้วเนอะกระจายมาเอาขอขอเป็นฉากแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ อยู่ครับอยู่อยู่ สองเอหมูตัวสุดท้ายขอนายกเลยหรือเปล่าครับ แต่หมายเลขสอง หนึ่ง แปดครับตัวที่เก้าสองหนึ่งแปดครับเชิญครับไม่มียกมือนะครับสองแปดสามสองหนึ่งแปดสี่ ครับจับใหม่ครับตัวที่เก้ายังไม่ออกครับ เลขหมูตัวที่เก้าคือ แปด เจ็ดครับแปดเจ็ด แปดเจ็ด มาดูได้ไปสามตัวแปดเจ็ดถูกต้องครับคุณเลย อ่าตัวมาเลยครับจะได้ออกทีวีนะเนี่ย สามสิบสองก็ประมาณสักคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ไปติดตามนี่เลย สอง บ้านบุญเอ่อบ้านดูสาม เอ่อโรงเรียนหนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งบุญเรืองหนึ่งครับอ่า อ่าสาธิตเสียงฮะไหนขอดูหน่อย อ่าเจ้าตัวจริงเลยครับสองศูนย์ห้า อ้าวตอนนี้เจ็บ อ้าวตอนนี้สิบคนมารับหมูจริงครับขอให้มารับหมูจริงครับ สิบคนได้ออกทีวีฮะช่องสามสิบสองไทยรัฐแล้วก็ช่องเจ็ดฮะหลายช่องครับ โอ้โห เอากันใหญ่เลยกุญแจรถเอาฝากไว้ที่จานุนายกลงไปอุ้มหมูหน่อย ได้ออกทีวี สี่สี่ช่องครับช่องไทยรัฐของเจ๊ปอง เอ่อแล้วก็ช่องเจ็ดฮะช่องเจ็ดมาด้วยครับช่องเจ็ดครับ ไปเจ้าของหมูไปไหนหมด เจ้าของหมู แล้วอย่างเงี้ยจะใดนี่จะเอาไปจะใดนี่ แล้วโรงพยาบาลล่ะ โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลปงครับขอหนึ่งคนจ่านุ ขอมาแทนหมอหน่อยหมอไม่ไหวครับ ยืนประกบเอาไปไปยืนประกบไป ไม่ให้จับอยู่แล้ว ไม่ให้จับอยู่แล้วหมอ ไปยืนไปยืนเป็นหมอไม่กล้าจับเดี๋ยว หมอกลัวหมูเนี่ยเอา เราทั้งหมดอีกทีนึงไหมเนาะเอาเอาตรงข้างล่างเวทีนะครบหรือยังครับ ครบแล้วเนาะ ขอไปทั้งภาพร่วมครับ ทั้งหมดเลยครับเชิญเลยครับ พี่น้องทั้งหลายมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ไทยรัฐทีวีสายสองครับช่องสามช่องเนชั่น เอาเบอร์โทรมี อ่า ดีเนอะบ้านเราเนี่ยนะ อ่าก็ต้องขอขอบคุณครับขอขอบคุณ
ในส่วนของเทศบาลตำบลปงเนี่ยก็มีแนวคิดนะครับในเรื่องของการจัดทำเศรษฐกิจพอเพียง ตาม องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของความยากจนให้สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้โดยนำน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาเป็นหลัก ในการปฏิบัตินะครับตนเอง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลและเขตใกล้เคียงครับ
ครับครับ วันนี้ฮะที่จัดกิจกรรมแล้วมีอะไรมอบให้กับชาวบ้านบ้างครับ
นะครับกิจกรรมหลักๆเลยเรามีกล้าไม้จากการขยายพันธุ์พืชเองเราปลูกต้นไม้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับจนปัจจุบันเนี่ยเรามีต้นพันธุ์นะครับมีต้นลำไยมีต้นชมพู่ นะครับแล้วก็มีต้นไม้ชนิดอื่นเช่นมะม่วงเนี่ยแล้วเราก็ขยายพันธุ์เองแล้วก็วันนี้นะครับเราก็ จัดการมอบให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งพันธุ์พันธุ์หมูแล้วก็มีกบมีปลาที่รับรับจาก โครงการเศรษฐกิจพอเพียงที่ห้วยคมไคนะครับมอบมาเพื่อที่จะมอบให้กับส่งต่อกับประชาชน นะครับเพื่อจะได้เอาไว้เลี้ยงนะครับแล้วก็ไว้ขยายพันธุ์ต่อไปในอนาคต